กลอนคำราชาศัพท์หมวดร่างกาย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สาระที่ สี่ หลักการใช้ภาษาไทยตัวชี้วัดที่ หนึ่ง แต่งเป็นกลอนสุภาพจำนวน หก บทดังต่อไปนี้ ต่อไปนี้พวกเธอจะพบกับ ราชาศัพท์หมวดร่างกายอย่างสร้างสรรค์ ฟันพระทน ตาเนตร หูพระกรรณ นมพระถัน อังสาบา หนุคาง ผาสุกะ ซี่โครง มังสาเนื้อ เสโทเหงื่อ ผมเกษาใช้หวีสาง จมูกนาสิก อกอุระ แก้มพระปราง การเดินทางใช้พระบาทดำเนินไป พระพักหน้านักขานั้นคือเล็บ โอษฐ์ชัยเอ็ดคือปากอย่าสงสัย เศียรศีรษะ อุทรท้องกมลหัวใจ อังสาไหล่ เผาตัก ฉายาเงา โลมาขน ชานุเข่า เอวกติ กระดูกอัฐิ พอตายนำไปเผา ขนองหลัง ขนงคิ้ว เขียนสีเทา อยู่ที่เราจะเลือกนำมาทา พระชงแข้งมัดสุ แปลว่าหนวด หากเจ็บปวดนวดอูรุ คือต้นขา ชิวหาลิ้น เนตรดารา คือแก้วตา อีกกันถาพระสอ แปลว่าคอ บทสุดท้ายนลาดหน้าผากหัด มือกรหัดใช้เรียกก็ได้หนอ หากจำได้เท่านี้ก็เพียงพอ ใช้เรียนต่อในระดับมัธยม อย่าลืมกลับไปท่องกันนะคะเด็กๆ
Created using Powtoon.